สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง จากนี้ต่อไปขอเชิญทุกท่านพบกับตัวอย่างของการมีส่วนร่วมในการจัดการปัญหาชุมชน จากชุมชนเพื่อชุมชน ด้วยน้ำมือของคนในชุมชน จากสามชุมชน สามจังหวัด เริ่มกันที่การจัดการปัญหาเหม็นๆของพี่น้องตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร
สวัสดี ครับผู้ชมวันนี้กระผมอยู่ตำบลคลองน้ำไหลพร้อมด้วยน้องพี่ทั้งหญิงและชายเขามีเรื่องใหญ่ผมจะเล่าให้ฟังพี่น้องที่นี่มีอาชีพเลี้ยงสัตว์กลิ่นมูลเหม็นจัดโอ้ยเหม็นจังเด็กน้อยปวดหัวผู้ใหญ่แทบคลั่งคนแก่ลุกนั่งแทบอาเจียนออกมา
ไม่ถวงไม่ถามสุขภาพสักคำ เออ
ปัญหากลิ่นเหม็นจากมูลสัตว์ไม่ได้เป็นแค่ปัญหาสุขภาวะ แต่ยังพานให้คนในบ้านทะเลาะกัน ผ่านไปข้างบ้าน ลามไปถึงระดับชุมชน แต่ปัญหานี้พี่น้องที่นี่เขาจัดการได้ เริ่มต้นด้วยการขอความรู้จากอบต.และจากสำนักงานพลังงานจังหวัด
มีเรื่องปัญหาเรื่องขยะ นะครับอันดับแรกอันดับสองเป็นเรื่องกลิ่นจากลานมันนะครับ เข้าใจแล้วนะครับ
จากนั้นก็กลับมาปรึกษาหารือ ร่วมกันวางแผนแก้ไข และลงมือทำ
โอ้โอ้ โอ้ เงย ไอเรื่องมูลสัตว์ที่สร้างปัญหาเขาบอกผมมาว่ามันใช้งานได้มีก๊าซมีเทนจุดแล้วติดไฟหุงต้มใช้ได้ประโยชน์มากมีแทนที่จะทิ้งเอาไว้เฉยๆชาวบ้านก็เลยใส่ถุงดำ พี วี ซี สร้างที่กะเก็บเติมน้ำเร็วรีแล้วใส่มูลสัตว์เหล่านี้ลงไปปล่อยไว้แบบนี้อีกสักเจ็ดวัน เออเออเออปล่อยไว้แบบนี้อีกสักเจ็ดวันก๊าซมีเทนนั้นก็จะใช้ได้ลองจุดดูสิ เฮ้ยติดไฟด้วยความดีใจไหนลองใช้งาน เฮ้เฮ้ จะต้มจะแกงจะเจียวจะผัดไฟลุกพรึบพรับทำครัวได้ทุกบ้านแก๊สไม่ต้องซื้อลดรายจ่ายอีกบ้านส่วนน้ำในนั้นก็ปุ๋ยอย่างดี น้ำหมักมูลสัตว์เอาออกมาใช้รดผักรดต้นไม้ดอกผลเต็มที่กากมูลข้างในช่วยเอาออกมาที อันนี้ของดีใช้ใส่ไรนาเอ้าหวานเข้าไปเอ้าใส่เข้าไปพืชผลที่ได้เป็นอินทรีย์ด้วยนะจ๊ะ ปุ๋ยเคมี ทิ้งไปเลยไม่ต้องเอามาสุขภาพกายาปลอดจากเคมี โอ้โอ้ โอ้เงยทำได้แบบนี้รับรองเงินเหลือปุ๋ยไม่ต้องเชื่อก๊าซก็ใช้ฟรีถังละสามร้อยกว่าไม่ได้กินเงินน้องพี่กลิ่นเหม็นที่มีก็จางหายไปชาวบ้านมีสุขยิ้มแย้มสดชื่นปองดองเริงรื่นสามัคคีกันใช่ไหม สามัคคีกันใช่ไหม ปัญหามีปัญญาก็เกิดคุณก็ทำได้ประโยชน์มากมายพลังงานทด แทน
จากนั้นเป็นต้นมาพี่น้องในตำบลคลองน้ำไหล ยี่สิบแปด หมู่บ้าน หกสิบสาม ครัวเรือน ลดการใช้แก๊สหุงต้มได้กว่า หกร้อยสามสิบ ถังต่อปี รวมมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้มากกว่า ห้าหมื่นสี่ร้อย กิโลกรัม รวมมูลค่า เก้าแสนเจ็ดพันสองร้อย บาท สรุปแล้ว มูลสัตว์สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนที่นี่ ปีละกว่า หนึ่งล้านบาท นี่แหละครับ พลังงานทดแทน ทดแทนได้จริง ใช่ไหมครับ
ใช่
การมีส่วนร่วมในการจัดการและพัฒนาชุมชน บางชุมชนเกิดจากการร่วมมือกันแก้ไขปัญหา แต่สำหรับบางชุมชนไม่ต้องมีปัญหา ก็สามารถร่วมกันสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นได้ ขอเชิญทุกท่านพบกับโครงการออมเงิน ออมหมู ตำบลอุโมงค์อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน
จากกำแพงเพชรขึ้นมาลำพูนขอแนะนำศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงส่งเสริมเงินออมเจือจุนหล่อเลี้ยงช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องเงินตราโครงการนี้ชื่อออมเงินออมหมูลองหยอดกันดูวันละหนึ่งบาทเท่านั้นจ้าเดือนหนึ่งสามสิบปีละสามร้อยกว่าเขาบอกเลยว่าอย่าดูถูกเงินออม
ออมหมูที่นี่ดีแต่แต่เจ้า
พอเขาเป็นสมาชิกเปิ้นก็คือสมุดกับหมู
หยอดเงินใส่กระปุกแค่วันละบาท
แค่วันละบาทแต่แต่เจ้า
ออมทุกวันครบเดือนก็ได้ละเจ้าสามสิบบาท
ปีหนึ่งก็ได้สามร้อยหกสิบเจ้า
ละออนอย่างเฮาก็หยอดได้
คนทำงานก็ออมได้สบาย
คนเฒ่าอย่างเฮายังออมได้
ตอนนี้สมาชิกในโครงการมี เจ็ดพัน กว่าคน
เงินออมเฉพาะสมาชิกได้ปีละสองล้านห้า
รวมกับเงินรัฐบาลสองล้านของอปทแห่งหนึ่งล้าน
แล้วกองทุนก็ได้จัดสวัสดิการให้สมาชิกอย่างครอบคลุมเจ้า
เมื่อเริ่มออมแล้วก็นำเงินมาเจ้าหน้าที่ลงว่าเราออมแค่ไหนเขามีสมุดนะชัดเจนอุ่นใจจากนั้นเราก็ได้รับสิทธิ์ทันทีสวัสดิการครอบคลุมทุกอย่างตั้งแต่เกิดมาจนวายนะชีวีเกิดแก่เจ็บตายรับรองว่าเงินมีเงินออมหมู่นี้มีประโยชน์จริงๆ เริ่มตั้งแต่เกิดเงินออมเขาก็ให้ลูกได้แม่ได้สวัสดิการเขาดี
ลูกห้าร้อยแม่ห้าร้อยเจ้า
ลูกเข้ารับการศึกษาอนุบาลยันปริญญาตรีทุกชั้นทุกที่ก็ได้รับสวัสดิการ เข้าเป็นทหารเขาก็ยังให้สร้างขวัญกำลังใจให้คนกล้าอย่างนี้
ครับผม
ยันจนลูกบวชสวัสดิการก็ยังมีตอบแทนเต็มที่ที่ช่วยกันออม
อายุวันโนสุขังพลัง
หรือหากสมาชิกจะขึ้นบ้านใหม่สวัสดิการก็ยังให้เป็นเงินถุงขวัญ
บ้านหลังแรกเจ้า
แม้แต่คู่รักเขาสมรสกันเงินทองเหล่านั้นก็ยังเกื้อกูล
เมียคนแรกเมียคนแรกเมียคนแรก
ผู้สูงอายุก็ได้บำนาญนั่งยิ้มอยู่บ้านสวัสดิการก็ไปถึง
เปิ้นฮือแต่แต่เนอ
แม้ยามเจ็บป่วยก็มีที่พึ่งทั้งค่ารักษาค่านอนโรงพยาบาล
เหมือนมีประกันชีวิต
และแม้นมอดมวยสูญเสียชีวิตค่าชาปนากิจค่าทำบุญปลอบขวัญสวัสดิการจ่ายให้ทุกอย่างครบครันกองทุนออมทรัพย์สวัสดิการประชาชน
เปิ้นมอบแต่แต่เจ้า
ตราบใดที่ยังออมสมาชิกก็ยังมีสิทธิ์รับสวัสดิการเหล่านี้แต่ถ้ายังไม่เคยใช้สิทธิ์รับสวัสดิการสมาชิกก็สามารถเบิกเงินคืนได้ครบตามจำนวนที่ออม เห็นไหมล่ะครับพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันมีทั้งความรู้และคุณธรรม ครบ ครบถึงขนาดที่วันนี้มีเม็ดเงินในกองทุนกว่าสิบล้านบาท เพื่อใช้รองรับและตอบแทนสวัสดิการให้กับสมาชิก เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน เงินแค่วันละบาทช่วยคุณได้จริงๆคุ้มนะ
คุ้ม
อยากออมไหม
อยาก
นอกจากการออมด้วยกำลังทรัพย์ยังมีการออมอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ต้องใช้เงินแต่ออมด้วยกำลังกายกำลังใจ และกลายเป็นกำลังสำคัญในการยกระดับและพัฒนาชุมชนขอแนะนำให้ทุกท่านพบกับโครงการธนาคารความดีตำบลหัวงมอำเภอพานจังหวัดเชียงราย
มีคนเคยถามว่าการทำดีทำแล้วจะมีจะได้ อะไร แนวคิดนี้เขาจึงจัดให้ มีโครงการใหม่ธนาคารความดี เขามีระบบเหมือนกับธนาคารสมุดคอยบันทึกการฝากถอนความดีใช้แต้มคะแนนกำกับไว้อีกทีใครทำความดีก็บันทึกลงไป ขอบข่ายความดีมาจากสี่กลุ่มมาแบ่งไว้ครอบคลุมจำกันง่ายๆจากชุมชนจากโรงเรียนจากวัดและอนามัยให้คะแนนกันยังไงมามาฟังกัน โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 เงยเริ่มต้นกันที่ความดีจากชุมชน อุทิศตน ให้พองชนยังไงก็ได้ปลูกต้นไม้กวาดถนนแจ้งทุจริตบอกไปมีจิตอาสาให้บริการส่วนรวม
ปลูกต้นไม้หนึ่งต้น ได้สิบห้าความดี
กวาดถนนได้สิบห้าความดี
โอ้โอ้ โอ้ เงย โอ้โอ้ โอ้เงยคราวนี้มาถึงความดีจากโรงเรียนสอนลูกอ่านเขียนแม่ก็ยังได้หรือว่านักเรียนขยันสนใจเก็บของคืนให้ก็ยังได้รับความดี
เก็บของส่งคืนได้สิบความดี
ตั้งใจเรียนได้สาวความดี
ส่วนคะแนนความดีจากอนามัยใช้ได้กับทุกเรื่องของสุขภาวะลดเหล้าลดบุหรี่หรือว่าลดอัตราไขมันน้ำตาลเบาหวานความดัน
งดเหล้าได้ห้าร้อยความดี
งดบุหรี่ตลอดชีวิตได้ หนึ่งพัน ความดี
ลดความดันได้สามร้อยความดี
ลดน้ำตาลได้สามร้อยความดี
กลุ่มที่สี่คือความดีจากวัดถือศีลเข้าวัดสนทนาฟังธรรมสวดมนต์ก่อนนอนแนะธรรมแบ่งปันชวนกันเข้าวัดหลายคนยิ่งได้หลายคะแนน
สวดมนต์ก่อนนอนได้สิบความดี
ชักชวนให้อ่านหนังสือธรรมะได้สิบห้าความดี
เฮาชวนคนเข้าวัดได้สิบห้าความดี
เมื่อสร้างมาแล้วก็ต้องจดไว้นุ่งขาวแล้วให้กล่าวต่อหน้าพระความดีที่ทำเป็นความจริงสัจจะเจ้า หน้าที่จะช่วยบันทึก คะแนน จากนั้นก็มีวาระการถอนของใช้เครื่องนอนอาหารไม่ห่วงแหนต้องการอะไรเอามาแลกกับคะแนนเจ้าหน้าที่จะตอบแทนให้สมกับที่ทำมา
ตุ๊กตาร้อยความดี กระปุกออมสินห้าสิบความดี กระติกน้ำสิบความดีเจ้า
น้ำปลาสิบความดีบะหมี่ห้าความดี
ปิ่นโตห้าร้อยความดี
กระติกน้ำห้าร้อยความดี
ถุงเท้ายี่สิบความดีไฟฉายสิบความดี
ผ้าขนหนูห้าร้อยความดี
พัดลมหนึ่งพันความดี
เมื่อแลกมาแล้วก็ไปสะสมกันต่อเด็กน้อยแม่พ่อพี่ป้านาอาต่างมุ่งในความดีทำดีกันทั่วหน้าครอบครัวไร้ปัญหาชุมชนก็สุขใจ และอย่าเพิ่งคิดว่าที่ทำเพราะสิ่งของมีคะแนนกายกองที่ทำแล้วไม่เคยใช้พี่น้องเขาทำมาจนติดอก ติดใจทำความดีแล้วได้อะไรตอบกัน ง่ายๆคือได้ความดี
โครงการธนาคารความดีทำให้เกิดกลุ่มจิตอาสามากมายหลายกลุ่ม ทำให้ระดับผลการเรียนของนักเรียนโดยรวมดีขึ้นทำให้คนในชุมชนเข้าวัดฟังธรรมมากขึ้นทำให้จำนวนผู้ป่วยในชุมชน ลดลงทำดีแล้วได้ดีแบบเนี้ยทำมะ
ทำ
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเราทุกคนจัดการชุมชนของตัวเองได้
ใช่
ตัวอย่างเขาก็มีให้เห็นเห็นแล้วอยากทำไหม
อยาก
แล้วจะทำไหม
ทำใช่
อยาก
ทำใช่
อยาก
ทำใช่
อยาก
ทำหยุดไม่ต้องใช่ อยาก ทำ อยากทำทำเลย
ชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ชุมชนจะดีต้องไม่ดีแต่พูดลงมือทำเลย